คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ จะไปไหมแว่น ไม่ไปพี่ไปแล้วนะ ผมทำท่าจะออกรถ น้องแว่นของผมก็รีบเดินเข้ามาหา เด- เดี๋ยวก่อนสิพี่ ป- ไปครับ ก็แค่นั้น เอาใส่หมวกด้วย ผมกระตุกยิ้มก่อนจะยื่นหมวกกันน็อกให้อีกใบ ครับ ทันทีที่น้องรับหมวกกันน็อกจากผม น้องก็ก้าวขึ้นรถบิ๊กไบค์นินจาคันใหญ่ของผมอย่างทุลักทุเล ผมก็ได้แต่มองผ่านกระจกรถ แล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวภายใต้หมวกกันน็อก พอน้องขึ้นมาได้ แล้วด้วยเบาะมันชัน และพื้นที่จำกัด ทำให้ตัวน้องลื่นมาชิดหลังผม วินาทีนั้นจู่ๆ ใจของผมก็เต้นแรงขึ้น ผมชะงักไปนิดหน่อย เพราะตัวของผมเองก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พอตั้งสติได้ ผมก็เอื้อมมือไปด้านหลัง เพื่อที่จะจับมือน้องมาเกี่ยวเอวของผมไว้ พ- พี่ทำอะไรอ่ะ จับไว้แน่นๆนะ ผมพูดบอกน้อง แต่ก็ดูเหมือนน้องจะยังกล้าๆกลัวๆอยู่ มือทั้งสองข้างที่ผมดึงมาเกี่ยวเอว จับเพียงแค่เสื้อผมไว้หลวมๆ ผมไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่บิดคันเร่ง พุ่งรถออกไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ทำให้น้องสะดุ้ง แขนทั้งสองข้างผวากอดเอวของผมไว้แน่น ผมได้แต่ยิ้มอยู่แบบนั้น ก่อนจะแกล้งขับอ้อมคณะอยู่สองรอบ ถึงค่อยขับเข้าไปที่โรงจอดรถของคณะ ถึงแล้วนะ เมื่อจอดรถสนิท และดับเครื่องเรียบร้อย ผมก็ถอดหมวกกันน็อกออก ก่อนจะหันหน้าไปมองน้อง ที่ตอนนี้หลับตาปี ยังกอดเอวผมไว้แน่น ไม่ยอมลงจากรถเลย <laughs> แว่น ถึงแล้วนะ เออ โอ้ โอ้ ถึงแล้วเหรอพี่ ค่อยยังชั่วหน่อยอ่ะ พี่อะขับรถเร็ว จนผมไม่กล้าลืมตามองทางเลยอ่ะ พอลงจากรถได้ น้องแว่นของผมก็ถอนลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะหันมาพูดกับผม เสียงเจ้ยเจ้า ยิ้มทีนี่โลกเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยจริงๆ ขนาดนั้นเชียว ใช่ แต่ผมว่าสนุกดีนะ พี่จับดูดิ ผมยังใจเต้นแรงไม่หายเลย ผมชะงักไปทันที ที่น้องแว่นจับมือของผมไปวางไว้ที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเอง แถมยังยิ้มแป้นมองมาที่ผมอีก ตื่นเต้นโคตรอะพี่ เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมได้ซ้อนท้ายมอไซค์อะ เป็นเสียงหัวใจของผมเองครับ ผมทำอะไรไม่ถูก รีบดึงมือตัวเองกลับมา ก่อนจะเอาขาตั้งรถลง แล้วลงมาจากรถ ไม่รีบไปเรียนแล้วหรือไง เออนั่นสิ ขอบคุณนะพี่ที่มาส่งผมอะครับ อืม ไม่เป็นไร คราวหลังอะก็จำทางไว้ จะได้ไม่หลงอีก เออครับ ผมต้องยิ้มออกมาอีกรอบ ที่น้องแว่นเดินจ้ำจ้ำไปโดยที่ยังไม่ถอดหมวก แว่น ครับ มีอะไรเปล่าพี่ หมวก ผมยิ้ม แล้วชี้ไปที่หัวของตัวเอง ก่อนที่น้องมันจะยิ้มและหัวเราะออกมา แล้วเดินกลับมาหาผม เอาเฮ้ย จริงด้วย ผมลืมถอดอ่ะ <laughs> เองนี่น่ารักว่ะ มานี่ เขาถอดกันแบบนี้ ผมอดเอ็นดูในความน่ารักของน้องมันไม่ไหว ที่ปลดสายล็อกออกไม่เป็น ผมจึงเป็นคนปลดออกให้ เออว่าแต่เองชื่ออะไรวะ ผมแกล้งถาม เพราะเห็นน้องมันชะงักเงียบไป ความจริง ผมก็รู้ชื่อน้องแต่วันแรกที่ผมเจอน้องมันแล้ว ผผมเหรอครับ ก็ใช่สิวะ นุครับ แล้วพี่ล่ะ พี่ชื่อเชน เอกอิงเหมือนกับเรานั่นแหละ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ก็วันสอบสัมภาษณ์พี่เป็นพิธีกรด้วยนี่นา แถมพี่เป็นคนพาผมอ่ะเข้าไปห้องสัมภาษณ์ด้วย วันนั้นผมก็ลืมถามชื่อพี่อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่เชน ผมไปแล้วนะ เปิดเทอมวันแรกก็สายเลย <laughs> แล้วนี่เรียนชั้นไหนอ่ะ อ๋อ ชั้นสามครับ เดี๋ยวไปพร้อมพี่เลยไหม พี่ไปส่ง พี่ก็เรียนชั้นสามเหมือนกัน เออเออผมไม่ปล่อยให้น้องมันพูดอะไรต่อ ผมกอดพาเดินเข้าไปในคณะทันที พอผ่านลานสระบัว จะเดินขึ้นอาคารเรียน ระหว่างที่เดินมาเรื่อยๆ คนอื่นที่อยู่รอบๆ ก็หันมามองผมกับน้องเป็นตาเดียว บางคนก็ยิ้มให้ บางคนก็เปิดกล้องมือถือ เพื่อจะถ่ายภาพ บางคนก็ซุบซิบว่าผมมากับใคร ผมไม่ได้สนใจ ได้แต่กระตุกยิ้มมุมปาก ยักคิ้วให้ แล้วกอดคอน้องมันให้เข้ามาชิดตัวของผม แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสาม ห้องนี้ใช่เปล่า อ๋อ ใช่ครับ โอเค งั้นพี่ไปแล้วนะ โชคดี ไว้เจอกัน ผมโบกมือยิ้มให้น้องมัน ก่อนจะเดินอ้อมไปอีกฝั่ง เพื่อเข้าเรียนเหมือนกัน พอเรียนเสร็จช่วงเช้าก็เที่ยงพอดี ช่วงบ่ายวันนี้ผมไม่มีเรียน จึงแวะไปหาอะไรทานที่โรงอาหารของคณะ และจังหวะที่กำลังเดินเข้าไปโรงอาหาร ก็เจอกับน้องแว่น นั่งหน้างอ บ่นอะไรก็ไม่รู้ บ่นอยู่คนเดียว ผมเลยเดินเข้าไปทัก ก็เห็นนั่งหน้าเครียด จ้องมือถือกดหยิกๆ พอผมเดินเข้าไปใกล้ ก็ถึงรู้ว่าน้องมันกำลังนั่งเล่นเกมมือถืออยู่ ไง เออ เออสวัสดีครับพี่เชนสวัสดี ทำไมมานั่งเล่นเกมคนเดียววะ ไม่ไปซื้อข้าวไง อ๋อ ผมนั่งจองโต๊ะอยู่อะพี่ เพื่อนกำลังไปซื้อข้าวอ่ะ พี่เพิ่งเลิกเรียนเหมือนกันเหรอ ใช่ โคตรหิวเลยวะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง เห็นว่าเรียนกับอาจารย์รัศมีด้วย พี่รู้ได้ไงอ่ะ โห ผมนะพี่ เกือบฉี่ราดกลางห้องตอนเปิดประตูเข้าไปหลังจากที่พี่ส่งอ่ะ ได้ยินเสียงแกนะ ผมยังขนลุกอยู่เลย แถมผมยังเผลอหลับในคาบของแกอีกอ่ะ โชคดีที่แค่โดนคาดโทษเอาไว้นะ แต่ดูๆไป แกก็ใจดีอยู่นะพี่เหรอวะ ถึงขั้นหลับในคาบแกเหรอวะ เอ็งนี่แน่วะ เออ แล้วบ่ายนี้ปีหนึ่งภาคเรามีคัดดาวเดือนด้วยนี่ อ๋อ ใช่ครับ เออ อย่าลืมเตรียมตัวไว้ด้วย พี่ว่าจะส่งเองอะไปคัดตัวกับอาจารย์รัศมี ผมยังพูดไม่จบประโยคดี น้องแว่นมันก็สำลักน้ำที่กำลังดูดเข้าไปในปาก <coughs> พี่ว่าอะไรนะ ผมเนี่ยนะ ก็เออสิวะ อย่างเองอะเปลี่ยนซีรีส์ตัดผมใหม่เปลี่ยนสีหน่อย ถอดแว่นกูว่าได้ละ ผมจับไหล่น้องทั้งสองข้าง ให้หันมาตรงหน้ามองผม เอาตามความจริงนะ แค่น้องมันถอดแว่นน่ะ ผมว่าหมดคณะก็ไม่มีใครสู้มันได้อ้าพี่เชนยังไม่ทันที่น้องมันจะพูดอะไรต่อ เสียงคุ้นหูที่ผมได้ยินประจำก็ดังขึ้นมา พร้อมกับมือเล็กที่วางแหมะเกาะแขนของผมซะแน่น มานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ หรือว่ามาหาพลอย อะ เอานุ แกรู้จักพี่เชนด้วยเหรอวะ นี่นี่มือ ปล่อย ให้มันน้อยๆหน่อยไอ้พลอย ลินขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะพี่เชน มันบ้าผู้ชายไปหน่อยอ่ะ โอ้ยยายลิน แหม แค่นี้ทำเป็นห่วงพี่ชาย นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ตลอดอะแก ลินกับพลอยเป็นเพื่อนกับนุเหรอ ผมงงที่จู่ๆน้องสาวของผมกับน้องพลอย เพื่อนสนิทยายรินที่ไปค้างบ้านผมบ่อยๆ ก็เดินมานั่งโต๊ะเดียวกัน กับที่ผมนั่งกับนุอยู่ ใช่ค่ะพี่เชน เพิ่งรู้จักตอนเรียนคาบอาจารย์เจ้อะเออ นี่นุ พี่เชนเป็นพี่ชายที่แท้ยายรินนะ แล้วแกรู้จักกับพี่เชนด้วยเหรอวะ เออคือ ก็ดูเหมือนน้องมันจะยังตกใจ เรื่องที่ผมจะส่งตัวน้องให้อาจารย์รัศมี คัดตัวเดือนคณะอยู่ และพอได้รู้ว่าน้องมันเป็นเพื่อนกับน้องสาวของผม ผมก็สบายใจและอุ่นใจขึ้นเยอะเลย ผมคิดว่าผมสนใจน้องเข้าแล้วจริงๆอ่ะ แล้วผมจะช้าอยู่ทำไม เดินหน้าทำคะแนนสิครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไม่กวนพวกเราละ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปซื้อข้าวก่อนนะ ป่ะแว่น เดี๋ยวพาไปซื้อข้าว อ่ะ อ้าวพี่เชน ไอ้นุ เฮ้ย อะไรของพี่กับวะยายลิน ไอ้นุด้วยอีก โอ้ย ไปสนิทกันตอนไหนวะ แกรู้ปะ ไม่อ่ะ ฉันก็เพิ่งเดินมากับแก จะรู้ไหมล่ะ สนิทกันถึงขั้นกอดคอกันไปซื้อข้าวเลยเหรอวะ เออเอออะไรก็ช่างเหอะ ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน หิวมากเนี่ย หลังจากที่ผมพาน้องไปซื้อข้าวและหาอะไรกินเสร็จ ผมก็แยกย้ายกับน้อง ไปพบอาจารย์รัศมีเรื่องคัดตัวดาวเดือนประจำสาขาของเรา และพอถึงเวลาคัดตัวก็เป็นไปตามคาด น้องมาได้เป็นตัวแทนสาขาภาคอิง ไปคัดตัวรอบคณะอีกที ส่วนน้องสาวของผมก็ได้เป็นตัวแทนดาวฝ่ายหญิง และวันนี้ก็เล่นเอาผมมือไม้สั่น เมื่อน้องมันเล่นถอดแว่น เซ็ตผมจัดเต็ม เด็กปีหนึ่งหลายคนต่างก็เข้ามารุมถ่ายรูป และที่ทำเอาฮือฮาก็คือรูปของน้อง ที่น้องพลอยเอาไปโพสต์ลงเพจ ซึ่งยอดไลค์และยอดคอมเมนต์ขึ้นเร็วมากๆ ผมเองก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆ เข้าไปพูดไปคุยบ้างเมื่อมีโอกาส และตอนนี้เองน้องมันก็เพิ่งเดินออกมาจากห้องประชุมกลางไป หลังจากประชุมคัดตัวเสร็จ ส่วนตัวของผมก็รีบตกลงคุยธุระกับอาจารย์รัศมี เรื่องที่แกให้ผมดูแลร้านขายของชำที่แกเพิ่งจะเช่าพื้นที่เปิดร้านใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างจากมอและบ้านของผมมากนัก โดยทำงานตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงห้าทุ่ม จะมีค่าตอบแทนเป็นรายสัปดาห์ให้ ซึ่งค่าตอบแทนที่ได้กับชั่วโมงในการทำงานก็ถือว่าสูงมากๆ ผมก็รีบตอบตกลงทันที เพราะจากตารางเรียนที่ผมลงทะเบียนเรียนไป มันมีเรียนแค่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส หยุดวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เลิกเรียนช้าสุดของแต่ละวันก็ห้าโมงเย็น ในช่วงเย็นของทุกวัน ผมก็ว่าง ไม่ได้ติดงานอื่นอะไร เพราะงานเล็กๆน้อยๆ ที่ทำก็ไม่ได้ทำทุกวัน มันไม่ได้แน่นอน จะยุ่งอีกทีก็ตอนเที่ยงคืนของทุกวัน เพราะต้องไปเล่นดนตรีและร้องเพลงตามผับ ซึ่งเป็นร้านของเฮียเพชร พี่ชายของน้องพลอยเอง ส่วนวันเสาร์ ผมก็ต้องเข้าชมรมฟุตบอลของมหาวิทยาลัย เพื่อเข้าไปซ้อมฟุตบอลกับเพื่อน กับรุ่นน้อง และพี่ๆที่มหาลัย และวันอาทิตย์ ผมต้องเข้าไปสนามแข่งรถเถื่อน แถวชานเมืองเพื่อลงแข่งในทุกๆสัปดาห์ ผมใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มานานหนึ่งปี ตั้งแต่พ่อแม่เสีย ความจริงที่ผ่านมาค่อนข้างลำบากกว่านี้มาก พอเลิกเรียน ผมก็ต้องไปทำงานเล็กๆน้อยๆ ทำไปเรื่อย เท่าที่จะทำได้ เพื่อหาเงินมาส่งเสียตัวเองและน้องเรียน และพอวันนี้ อาจารย์แม่แกเสนอให้ผมไปทำงานที่ร้านของแก ผมเลยไม่คิดปฏิเสธเลย และที่ผมเรียกแกว่าอาจารย์แม่ ก็เพราะว่าแกเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของผม เพราะตั้งแต่ที่พ่อแม่ผมเสีย เมื่อผมยังเรียนอยู่ปีหนึ่ง พอแกทราบข่าว แกก็รีบมาหาและช่วยเหลือผมทุกๆอย่าง อย่างงานศพของพ่อกับแม่ ผมก็ได้อาจารย์รัศมีที่คอยเป็นธุระต่างๆให้ ทั้งๆที่แกก็เป็นแค่อาจารย์ที่ปรึกษาของผม แต่แกก็ช่วยผมทุกอย่าง เท่าที่พอจะช่วยได้ มีหลายครั้งที่ผมปฏิเสธแกไป อย่างเรื่องค่าเทอม แกก็เสนอช่วยผมหลายครั้ง แต่ผมก็ปฏิเสธมาโดยตลอด ครูดีใจนะ ที่ครั้งนี้เธอไม่ปฏิเสธครู ผมขอบคุณนะครับ เฮ้ย ครูฟังคำนี้จนเบื่อละ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นตั้งใจเรียน ไม่มาเรียนคาบครูสาย และที่สำคัญน่ะ ทำงานอื่นให้มันน้อยลง หาเวลาพักผ่อนบ้าง แบบนั้นน่ะ ครูจะถือว่าเป็นการขอบคุณนะ ผมจะพยายามครับ ก็ยังดีกว่าไม่พยายาม แล้วอีกเรื่อง เรื่องแข่งรถสนามเถื่อนแถวชานเมืองนั่นน่ะ เลิกได้ก็ควรเลิกนะ ผมชะงักอึ้งไปนิดหน่อย ที่แกรู้เรื่องด้วย ครูรู้ ครูจะรู้ หรือไม่รู้มันก็ไม่สำคัญหรอกนะนายเชนธนา สิ่งที่สำคัญน่ะ ครูอยากให้เธอคิดเยอะๆ อะไรที่มันเสี่ยง หลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะถอยออกมา ครูรู้ว่าเธอเก่ง แต่หากวันไหนมันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมา คนที่จะเสียใจที่สุด ก็คือน้องสาวของเธอ รวมถึงตัวครูเองด้วย อุบัติเหตุอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ มันไม่เตือนเธอหรอกนะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนอ่ะ ถ้าไม่เห็นแก่ครู ก็เห็นแก่น้องสาวของเธอ เลิกได้ก็เลิกซะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงนาย ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B ทู เอส ทุกสาขาทั่วประเทศ และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ story by nu dot tabeshop dot com